มาแล้วจ้า วันนี้สมพรก็จะพาเพื่อนๆมา ดูต้นส้มจี๊ดต้นนี้นะคะ ซึ่งก็จะดกมากๆเลยนี่นะคะ ต้นนี้นะคะก็คือต้นส้มจี๊ดทีแรกก็ปลูกไว้ในกระถางนะคะ แต่เจ้าของบ้านนะคะเขาเอาลงดิน นี่นะคะ ต้นก็จะสูงแล้วก็ดกมากๆเลยนะคะ สมพรก็ยังไม่เคยเห็นที่ส้มจี๊ดจะต้นใหญ่แล้วก็ดกขนาดนี้นะคะ ลูกสีเหลืองเต็มต้นเลยนะคะ ต้นส้มจี๊ดนะคะ ถ้าสูงเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะสูงได้ประมาณสามเมตรเลยนะคะ แล้วก็จะมีหนามแหลมงอกอยู่ตามกิ่งใบก็จะมีลักษณะเป็นรูปใบเดียว ปลายใบเรียวนะคะ นี่ดกมากๆเลย ใบจะไม่ค่อยมีเลยนะคะสำหรับต้นส้มจี๊ดต้นนี้นะคะ ส่วนมากก็จะมีแต่ลูกนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ส้มจี๊ดนะคะ ก็จะมีลักษณะผลที่เหมือนส้มทั่วไปเลยนะคะ แต่จะมีลักษณะที่เล็กกว่านะคะ มีทั้งขนาดทรงกลมแล้วก็ทรงรีนะคะ ผลดิบก็จะมีสีเขียว เมื่อสุกแล้วก็จะเป็นสีส้มกลิ่นหอม แล้วก็จะมีรสเปรี้ยวที่เปรี้ยวมากเลยนะคะ สมพรชิมแล้วเปรี้ยวสุดๆเลย ก็นิยมปลูกนะคะ ส้มจี๊ดนะคะ ก็เป็นไม้มงคล ปลูกประดับไว้เป็นต้นไม้มงคล ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ โดยเชื่อกันว่านะคะ ส้มจี๊ดนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ เงินทองไหลมาเทมานะคะ นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็เป็นสิริมงคลแก่ผู้ปลูก แล้วก็ผู้อยู่อาศัยภายในบ้านด้วยนะคะ ส้มจี๊ดนี้นะคะ นอกจากจะปลูกเป็นไม้ประดับแล้วนะคะ ก็ยังมีสรรพคุณทางยาด้วย นี่นะคะ วันนี้สมพรก็จะพาเพื่อนมารู้จักสรรพคุณของส้มจี๊ดกันนะคะ ก็มีสรรพคุณรักษาอาการต่างๆได้มากมายเลย สรรพคุณของส้มจี๊ดนะคะ ที่เรารู้จักนะคะ ก็อย่างเช่นสามารถต้านหวัดได้นะคะ สำหรับคนที่เป็นหวัด แก้ไอ ขับเสมหะ แก้เจ็บคอ แก้โรคภูมิแพ้ทางลำคอนะคะ แล้วก็ยังช่วยแก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ แก้คลื่นไส้อาเจียน ช่วยในการย่อยอาหาร ส้มจี๊ดนะคะ ก็จะมีวิตามิน เอ แล้วก็มีวิตามินซีสูง กรดอินทรีย์หลากหลายนะคะ สามารถช่วยบำรุงผิวพรรณของเราได้นะคะ ใครที่มีอาการไอ ไอเจ็บคอแก้ท้องอืดก็สามารถที่จะนำส้มจี๊ดนี้นะคะมากินได้นะคะ แต่เราก็กินได้ไม่เยอะนะคะ เพราะส้มจี๊ดนี้จะมีรสชาติที่เปรี้ยวมากๆเลยนะคะ ส้มจี๊ดนะคะก็เป็นพืชที่สามารถทนแดดแล้วก็ทนร้อนได้ดีนะคะ ก็สามารถปลูกไว้กลางแจ้งได้ แต่ก็ต้องดูแลให้ความชุ่มชื้น แล้วก็รดน้ำวันละหนึ่งครั้งสองครั้งนะคะ การขยายพันธุ์ก็ด้วยการตอนกิ่งแล้วก็ทาบกิ่งนะคะ ส้มจี๊ดนะคะก็เป็นไม้มงคลที่คนให้ความนิยมนำมาปลูก เป็นไม้มงคลหน้าบ้านนะคะ นอกจากจะมีความสวยงามแล้ว สรรพคุณของส้มจี๊ดก็มีอยู่ไม่น้อยเลย สำหรับต้นนี้ต้นก็ใหญ่แล้วก็ดกมากๆด้วยนะคะ สมพรเองซื้อมาปลูกใส่กระถางไว้หน้าบ้านนะคะ แต่ไม่รอดนะคะ เหี่ยวลงเหี่ยวลงก็ตายไปแล้วนะคะ ก็ว่าจะหาซื้อมาปลูกใหม่นะคะ นี่ก็เป็นต้นส้มจี๊ดที่ดกมาก แล้วก็ต้นใหญ่ด้วยนะคะ สมพรก็นำความสวยงามของลูกส้มจี๊ดมาให้เพื่อนๆได้รับชมถึงความดก ส่วนคลิปหน้านะคะ สมพรจะมีพืชสมุนไพรชนิดไหนมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ